นี้นะคะเราก็จะมาสอนการประกอบที่ใส่เสื้อแบบนี้เห็นไหม นี่แบบนี้นะคะ เราจะมาสอนทำกันนะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้องแกะ ตัวเหล็กออกมาจากพลาสติกที่หุ้มไว้นะคะ แล้วก็เอาน็อตนะ มาใส่กับตัวสีขาวแบบนี้นะคะ เห็นไหม เอามาใส่นะคะ แล้วก็ขันเข้าไปนะคะ ทำทุกอัน นี่มันจะมีคู่มือบอกด้วยนะ คู่มือนะคะ มันก็จะบอก อย่างนี้นะ A B C อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วพอคราวนี้นะคะเราก็จะต้อง
แล้วมันเป็นเกิดการแตกได้ด้วยนี่หว่า
เราก็จะต้องทำชิ้นต่อไปนะคะ ก็ตามแบบนั้นเลย เราค่อยเอามาประกอบสวมนะคะ นี่ แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็ต้องหุ้มนะ เขามีที่หุ้มอะไรมาให้พร้อมเลยนะ นี่ หุ้มเนี่ยนะคะ มันต้องให้ดังกึกนะทุกคน ถ้าไม่กึกเดี๋ยวมันจะไม่อยู่นะคะ นี่นะ ก็ให้มาเยอะพอสมควรเลยนะ นี่นะ เราก็ต้องใส่ให้คุณแม่นะคะ นี่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ ตัวนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จนะ นี่นะ เราก็จะมาใส่อึ๊บ
ใส่ให้มันตรงๆ จับยังไม่ตรงเลย เออ ตรงแล้วกดลง ให้ตรงๆแล้วกดลงดีๆ เออ มันอยู่แล้วน่ะ อยู่แล้ว อยู่แล้ว แล้วก็เอาตัวครอบครอบให้มันหมด
นี่นะคะเราก็จะเอาตัวครอบมา ครอบน้องกัน ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเรารอครอบเสร็จเลย
อ๋อ